อันยังค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันเสาร์อาทิตย์นะคะทุกคนก็คือเป็นวันหยุดของเรานั่นเองค่ะทุกคนในที่สุดเราก็ได้หยุดแล้ว ไปดูดีกว่าว่าวันหยุดเราไปทำอะไรบ้างค่ะทุกคน ไปเลย นี่ค่ะทุกคนตอนนี้ว่าก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะทุกคนก็จะเป็น เสื้อหนาวแขนยาวแล้วก็มีชั้นในสีน้ำตาลอ่อนแล้วก็กางเกงก็จะเป็นกางเกงขายาวนะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ออกมาจากหอแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่กันนะคะทุกคนโดยการไปคาเฟ่เนี่ยเดี๋ยวเราจะ นั่งรถเจมไปต่อรถเขียวนะคะซึ่งรถเขียวเนี่ยเราจะจ่ายกัน7 บาทต่อรอบ ไปกลับก็14ก็คือคาเฟ่แรกที่เราจะไปนะคะก็คือ ไปร้าน Monster Eat ค่ะทุกคน ซึ่งร้าน Monster Eat เนี่ยก็เป็นร้านคาเฟ่แมว ไป เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน ขึ้นรถเจมในรอบหลายวันที่ผ่านมาค่ะทุกคน นี่ค่ะสภาพคนนั่งรถเจม ผมยุ่งมาก
เอ็มด้วยนะคะ
นี่ค่ะทุกคนเรากำลังจะเดินไปหาร้านคาเฟ่กันแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนเราก็ยังคงเดินต่อไปนะ ก็คือวันนี้แดดแรงมากปกติคือเชียงรายจะแดดไม่ค่อยมีแต่ ตอนเที่ยงก็ปกตินะคะที่แดดจะแรง ไปทางนี้ นี่ค่ะทุกคนทางเดินใครอยากมาคาเฟ่แบบเราก็ เดินทางนี้นะคะทุกคน เดินตามมา นี่ค่ะทุกคน ทางก็เหมือนแบบ adventure มาก มีแม่น้ำด้วย
ปลาอะไรอ่ะมึง ปลาช่อนเหรอ
วินะ น่าใสมาก เห็นปลาไหม ไปค่ะทุกคนเดินทางกันต่อไป นี่ค่ะทุกคนเราใกล้ถึงแล้วค่ะทุกคน อีกนิดเดียว นี่ค่ะทุกคนร้าน Monster Eat มันเป็นร้านคาเฟ่แมวนะ แต่มันเป็นรูปหน้าหมี
ฮัลโหล
นี่ตรงนี้จะเป็น โซนแมว อุ้ยแมวเขาหลับอยู่อ่ะ ไม่รู้เข้าได้ไหมแต่แมวเขาหลับอยู่
ไม่น่าชอบแมวอ่ะจอย
ส่วนตรงนั้นก็จะเป็นโซนคาเฟ่ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลย นี่ค่ะทุกคนร้านคาเฟ่นะคะทุกคน คือแสงดีมากอะ ตรงนี้ เอา นี่ค่ะทุกคนร้านคาเฟ่ แต่เราเข้าไปนั่งกันก่อน
กูอยากเล่นแมว
นี่ค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็เข้ามาในคาเฟ่แล้ว แล้วก็
ไปเลย แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวเราว่า
นี่ระหว่างรอเล่นโอโน่กันค่ะทุกคน เจ้าไพ่คือเซียนมากค่ะทุกคน
เท่าไหร่แล้วกัน
ฉันต้องชนะ
อืม
เอ้ยไม่ได้พูดอูโน่
อูโน่
หยิบ
ต่อ
อ้าว
สองใบ
สอง
อูโน่ อะไรวะสีฟ้า จบแล้ว
จ้าเธอ
อูโน่
กูเสียดายอ่ะไม่ได้เล่นแมว
ฉันชนะ นี่ค่ะทุกคนสูของเราเข้ามาแล้ว
มึงอันนี้ของใครใครหยิบให้กูเนี่ย
อันใหญ่มาก
เฟิร์นมันหยิบให้อ่ะมึงก็ต้องหยิบให้กู
ไป แมว แมว ว้าย
นี่ค่ะทุกคนอันนี้เป็นบราวนี่
อืมแต่ไม่มึง
น่ากินมากบิงซูบราวนี่
วันนี้น่ากินนะ
สัตว์ กูรู้เลย
เอ้ยแล้วเธอเอาอันนั้นออก
มึงกล้องมันไม่ดีใช่ไหมล่ะ
เปล่านะ
ทำไมถึงไม่หันแก้วเข้ากล้อง
เออไอครีม
ศิลปะ
ศิลปะมีถูกผิด
อือฮึ
อร่อยยาก
ตัวเล็กตัวน้อย ตัวเล็กตัวน้อย เสียดายเนาะไม่ได้เข้าไปเล่นแมวอ่ะ
จะได้
อุตส่าห์แบบเตรียมกระเป๋ามาขโมยแมวกลับบ้าน
ก็ว่าอยู่เต็มกระเป๋ามาทำไม
พูดความจริงไปจอย เดี๋ยวเขารู้หมด
เออ เนี่ยอีไทเกอร์หายไปแล้วอยู่ในกระเป๋าใช่ไหม
อุ๊ยร้อนรีบมาก
อืมอันนี้คือโยเกิร์ตใช่ปะหรือว่า
ไอติมปะ
นมค่ะ
อันนี้คืออะไรอะเค้กก้อนเค้ก
น่าเป็นแบบวานิลาเค้กปะ
อืมเป็น soft cake
มา
แต่อันนี้มันต้องราดไข่
เออเออลากใส่ตรงนี้เนี่ย
อุ้ย มันเอาเป็นแบบนี้อ่ะ
นะ มันเป็นนมข้นจืดปะ
อืม
ตอนมานะกินตอนกินไม่ ตอนกินเละไปแล้ว
แกมันหนักข้างเดียวมากขอดูเขาข้างเพื่อนก่อน ใช่ใช่ใช่
นี่ไปถ่ายรูปด้วยนะพวกมึงเราไปถ่ายแบบประมาณแล้ว
อืม ไปร้านไหนร้านนั่นเหรอ ร้านเมื่อกี้เราเดินผ่านแล้วเหรอ
ใช่ นี่คือวิกฤต <laughs> มัน
เราพี่วิกฤตเป็นโอกาสค่ะ
เออเราจะถล่มไปทางด้านไหนดีทุกคน
เอาเลย แต่อย่าทำไอติมหกนะ
เอ้ย
ซีรีส์ก็แจ้งเตือนกูดีจัง
โอ้ย
ทำได้ไหมขออนุญาต
เมื่อคืนถึงตอนไหนอะ
เซ็กสอง
30จ้า
มีแค่สอง
ดูทุเรศมากเลยอะ
<laughs>
โอ้ยเพิ่งเห็นช้อน มันยิ้มให้เราด้วย
น่ากลัวอย่างนะมึง วิ่งอยู่หอไหนอะ
เบียน
บิยอนเซ
ดีปะ
มึงเดี๋ยวนะ
มันกว้างไหม
ว่าต้องเล่นมุกนี้
ห้องอะแคบ
เพราะฉันก็เล่นไปแล้ว
เอาเหรอ แต่ที่ตากผ้าคือมีใช่ปะระเบียง
มีแต่ว่าแทบไม่มีที่เดิน
อืม
ของเยอะ
แบบระเบียงมันน้อย
มันแพงไหมค่ะ
ไว้
แต่ก่อนมันไม่มีสิวนะมาอยู่นี่เออสิวผุดขึ้น
แต่ห้องน้ำรวมก็ดีนะแต่ห้องน้ำรวมนะห้องมันดีตรงที่ป้าเขาล้างให้
ใช่
แต่มันไม่ดีตรงแบบมันใช้ร่วมอ่ะ
พอร้าน
ดีอะแต่เห็นไหมอะ นี่ค่ะทุกคนเราก็ทานอาหารเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คือก็อาจจะ ถ่ายไม่ได้เยอะเพราะว่าแบบแสงมันไม่ค่อยสวยตรงที่เรา นั่งรับประทานน่ะเนาะ แต่คือโดยรวมอาหารก็คืออร่อยนะคะทุกคนโดยเฉพาะบิงซูก็คืออร่อยมากเพราะเรากินแต่บิงซู ตอนนี้เราก็ยังเดินออกไปหาอาหารหาข้าวกินนะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคนเรามาร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะ กำลังเข้าไปแล้ว ร้อนมาก เหนื่อยมาก เดินไกลมาก หิว นี่ค่ะทุกคน เส้นเล็กต้มยำของเรามาแล้ว น่ากินมากเวอร์
ไม่กล้าไปกินไก่กับเขาเลยเหรอ
เราไปกินกันละ นี่ค่ะทุกคนกินอิ่มแล้ว อร่อยมาก แถมกินไม่หมดด้วย <gasps>
อร่อยอ่ะ
แนะนำให้มากินนะคะทุกคนร้านนี้
อร่อยจนถึง
นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็มาร้านหมอฟันนะคะทุกคน ก็คือจะมาทำฟันเอง นี่ร้านนี้เลย นะคะทุกคน เราทำฟันไว้ นี่ค่ะทุกคน ตอนนี้ว่าก็ทำฟันเสร็จแล้วค่ะทุกคน ก็ อ๋อ <chuckles> ก็คือว่าไปอุดฟันนะคะทุกคน นี่ เดี๋ยวเราจะเดินกลับ เอ้ย เดินไปนั่งรถกันแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไป ซื้อข้าวหน้าแซลมอนร้านนี้นะคะทุกคน <chuckles> เป็นการปลอบใจที่ตัวเอง ทำฟันมา นี่ค่ะทุกคนเราได้ข้าวแซลมอนเรามาแล้ว เป็น ของรางวัลที่เราไปทำฟันมา นี่ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็เดี๋ยวเรากลับหอกันแล้ว เดี๋ยวจะไปพักผ่อน และง่วงมาก อะไร คือแบบใช้พลังงานไปเยอะมากเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนเราก็ลงมาจากรถเขียวแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไป ซื้อต๊อกบกกีกันไม่รู้ว่าร้านมันจะเปิดไหมอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูก่อนนะคะทุกคน นี่นะคะบรรยากาศคือแบบ วันนี้คือแบบแดดลงเยอะมาก คือแดดลงก็คือแดดเยอะมากอะทุกคน คือแบบปกติมันจะไม่ค่อยมีแดดไง เวลาประมาณเนี้ย แต่วันนี้ก็คือแดดแรงมาก ว่าไงดี พี่บัณฑิตเขาจะจบในวันที่ เอ๊ะ จะจบแล้ว เขาจะมารับ ประกาศนียบัตรในวันที่ 28 นะคะทุกคน ก็จะมีร้านเยอะมาก แล้วก็ จะมีร้านอาหารด้วยตรงนู้น ใช่ไหม อยู่ตรงนู้น ซึ่งเราจะไปซื้อต๊อกบกกีกัน นี่ค่ะทุกคนเราก็ต้องอกหักนะคะ เพราะว่า ร้านมันไม่มาขายอะค่ะทุกคน ก็คือแบบ เศร้าใจมากค่ะทุกคน แต่เดี๋ยวเราจะไปนั่งรอ รถเจมกันแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนนะคะที่เราลงมา รถเจมก็ผ่านหน้าเราไปต่อหน้าต่อตาเลยค่ะทุกคน ชีวิตโหดร้าย <chuckles>
เพราะว่าอย่ามายืนตรงนี้นะ ติดบาร์
บ๊ายบายค่ะทุกคนคือวันนี้เหนื่อยมากก็เลย ขอนอนก่อนนะคะทุกคน หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย